แสดงการรบทหารกล้าผู้วายชน ลงหน้าเอื้อน ยกอกอึบ มือลง ไปหัน
ย่างก้าวสู่พสุธาดุจอาชามุ่งพุ่งตรงไป หัวใจ ผูกพันธสัญญา ถวายชีวาให้กับแผ่นดิน แววตากล้าดุจดังเปลวเพลิงสะท้อนเชิงแห่งภารกิจ รอยฝ่าเท้าแม้จะลบเลือนแต่เกียรติศักดิ์จักยังคงอยู่ เรามิใช่เงาของทัพใครแต่เป็นไฟเพลิงแห่งศรัทธาไม่มีถอยไม่มีเลิกราแม้พรุ่งนี้จะมีเพียงเรา เราคือทัพแห่งแผ่นดินไทยถือหัวใจมันแทนโลกเพราะแผ่นดินนี้ไม่ให้ใครเหยียบย่ำยอมเจ็บ ยอมพลี ไม่ยอมแพ้ เมื่อศัตรูก้าวเหยียบท่อนนี้บทตอนนี้คือจักต้องรบแม้นไม่รู้ผู้ใด ต้องจบ เราจะรบจะสู้จนสุดใจ เปลวตะวันแผดเผาบนแผ่นฟ้าไม่ร้อนกว่าเลือดทหารไทยเรารู้ดีสิ่งที่เผชิญนั้นเกินคาดเดา เรายังคงยึดมั่นสู้สุดหัวใจ แม้เหลือเพียงลมหายใจสุดท้าย ไม่เคยหวั่นขอเพียงยังรักษาไว้ ใต้ธงไทยทหารกล้าถวายชีวิตเป็นราชพลีแม้นว่าไม่สิ้นจะไปคว้าชัยกลับบ้านของเรา เราคือทัพแห่งแผ่นดินไทยสู้สุดใจไม่มีวันถอยธงไตรรงโบกพัดสะบัดไว้ ทัพแห่งศักดิ์ศรีไทยจะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย แม้นยามรบ เราสู้จนสุดใจ แม้นยามสงบ ไทยนี้ไม่เคยคลาด เราต่อ
เป็นความรู้สึกที่ถามว่าเสียใจไหมเราเป็นคนไทยนะคะ เสียใจที่น้องจากไป แต่มีความรู้สึกว่าภูมิใจในความดีที่น้องได้ปกป้องประเทศชาติและเราเป็นแนวหลัง ต้องขอขอบพระคุณน้องไอน้ำและทหารทุกท่านนะคะ ผู้กล้ากราบด้วยหัวใจคนไทยคนหนึ่งและดิฉันเองก็เป็นลูกกองทัพอากาศนะคะ ที่คุณพ่อเองก็เคยผ่านประสบการณ์สงครามมาแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วรู้สึกสะเทือนใจมากเลยค่ะ ขนหัวลุกเลยสงสารมากเลย
สงสาร
แต่ก็ขอชื่นชมนะคะ ที่เป็นวีรบุรุษของประเทศชาติค่ะ เราทำได้แค่นี้เราก็จะทำแค่นี้ค่ะ
สู้สู้จนกว่าชนะ
สู้ๆนะคะ
สู้จนกว่าจะชนะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านเลยค่ะ
สู้สู้สู้ทหารเป็นกำลังใจให้นะคะ